จะเกิดอะไรขึ้น เมื่ออเมริกาเริ่มก๊อปเอากลยุทธ์จากจีนเพื่อสู้ศึกเทคโนโลยี จากประเทศที่เคยเชื่อมั่นในการค้าเสรี แต่วันนี้อเมริกาแสดงท่าทีชัดเจนในการแทรกแซงตลาดผ่าน Intel คำถามคือการยืมกลยุทธ์จากปักกิ่งจะช่วยอเมริกาชนะหรือสะดุด ในอดีตจีนใช้รัฐหนุนอุตสาหกรรมมายาวนาน ผลคือจีนก้าวขึ้นมาครองส่วนแบ่งตลาด Rare Earth กว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของโลก และจีนยังควบคุมการผลิต Lithium ไอออนแบตเตอรี่กว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ทั่วโลก หรือพูดให้เข้าใจง่ายๆ คือจีนครองส่วนแบ่งเกินกว่าครึ่งของอุตสาหกรรม นี่คือพลังของการมีรัฐคุมทิศทางเศรษฐกิจที่อเมริกากำลังพยายามทำตาม เมื่อสองมหาอำนาจเริ่มลงแข่งกันด้วยวิธีเดียวกัน ผลอาจสะเทือนไปถึงแนวคิดทางเศรษฐศาสตร์ที่แต่ละประเทศยึดถือ แนวโน้มการพึ่งพาตัวเองสูงขึ้น ทำให้ Globalisation ทำงานไม่ดีเหมือนที่เคย และสุดท้ายราคาสินค้าที่เคยถูกเพราะโลกเชื่อมโยงถึงกันอาจสะดุด นี่คือผลที่จะกระทบทุกคนไม่ว่าจะนักลงทุนพนักงานหรือครอบครัวทั่วไป และสหรัฐกำลังใช้ตำราจีน มาปรับเล่นอย่างไร มาดูกันทีละขั้น คุณคิดว่าโลกควรเดินต่อด้วย Globalisation หรือกลับไปพึ่งพาตัวเองเป็นหลัก Trend by AI ใช้ เอ ไอ ทำเรื่องซับซ้อนให้เข้าใจง่าย ในไม่กี่นาที